ประชุมวันอังคารที่ 6 มิถุนาคม ที่พรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ
เรียกได้ว่าบนโซเชียลตอนนี้มีการแชร์คลิปนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงข่าวพร้อมกับพรรคร่วมรัฐบาล 8 พรรคที่พรรคประชาชาติ ซึ่งพบว่าในตอนหนึ่งนายพิธากล่าวคำว่าประชุมวันอังคารที่ 6 มิถุนาคมที่พรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพ ซึ่งเป็นการพูดผิดถึงเดือนมิถุนายน แต่ที่เป็นประเด็นเมื่อมีร้านไก่ทอดแบรนด์ดังได้โพสต์ข้อความระบุว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองไม่เป็นอะไรนะ อย่างน้อยพรุ่งนี้เรายังมีมิถุนาจุดๆๆแม้จะไม่ได้ระบุตรงๆ แต่ก็มีชาวเน็ตต่างเข้ามาแซวจำนวนมากเช่น มิถุนาคมชิมิ สวัสดีเดือนมิถุนาคมครับ คมเป็นคำตอบสุดท้ายครับ อ้าว นึกว่าถามเรามาเราก็ตอบ ลืมคมป้าแอด ถ้าเป็นลุงตู่พูดชื่อเดือนผิดนะ ล้อแซะยันลูกบวช แต่พอเป็นพ่อส้มเงียบกริบ ได้ยินว่าทัวร์กำลังมา ขายไก่ต้มน้ำปลาเลยละกัน รอโปรเดือนมิถุนาคมครับ สงสัยแอดอยากกินน้ำส้ม ขนมาทั้งโรงงานนะ แตะไม่ได้ ระวัง 14 ล้านคนแบนนะครับ
ประชุมวันอังคารที่ 6 มิถุนาคม ที่พรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ ประชุมวันอังคารที่ 6 มิถุนาคม ที่พรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ
และจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลและนายพิธาหรือที่เรียกกันว่าด้อมส้มออกมาแสดงความตอบโต้ทันทีเช่น สรรหาพูดเนอะ ไม่ตลกนะครับ มาคอยจับผิดที่คุณพิธาแค่พูดเดือนผิดตลกมากหรอครับ แบรนด์ใหญ่ระดับประเทศอาหารหรูบนห้างมาเล่นมุกแบบนี้ ปกติแล้วสิ้นเดือนจะไปกินจุดๆๆกับครอบครัว แต่ว่าสิ้นเดือนนี้ขอยกเลิกแล้วครับ ขอกินไก่จุดๆๆดีกว่า อย่างน้อยเขาก็ไม่เป็นสลิ่ม การตลาดสำหรับชาวสลิ่มกะทิ เอาใจสลิ่มประชากรส่วนน้อยเหรอ เชิญ เลิกกินครับ บังอาจล้อเลียนท่านนายกพิธา แต่ก็มีบางคนที่ออกมาแซะคอมเมนต์ที่พาดพิงนายพิธาเช่น เห็นสลิ่มบอกว่าทัวร์ส้มจะลง แต่เท่าที่ผมเห็นดูมีแต่สลิ่มมาโพสต์เฮฮากัน สงสารจริงๆที่ตัวเองเป็นคนส่วนน้อย นานๆที่จะมีพื้นที่ให้ออกมาวิ่ง แวะมาดูสลิ่ม สลิ่มเป็นสัตว์ที่ชอบอะไรแบบนี้ ให้จุดๆๆดูภาษาอังกฤษให้ได้ก่อนเถอะ บางคนบอกทัวร์ส้มลงแน่ แต่ผิดคาดมีแต่ทัวร์สลิ่มเต็มเพจ ด้านแอดมินได้มาคอมเมนต์ว่ามุกไม่ฮาพาแอดมินเครียดแล้วนะ เล่นมุกเฉยๆนะทุกคน ก็มีคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินว่าห้ามลบนะ ผมชอบคนใจบาง บางคนด่าคนอื่นอยู่ได้ตั้งนานไม่เป็นไร แค่นี้ทำใจบางหรือ ถ้าแอดลบหรือแก้ไขข้อความแอดจะเสียลูกค้าแบบครอบครัวเรานะ เป็นต้น
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store